สวัสดีครับ ชาวสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ทุกๆคนครับผม วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอครับสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลเวลส์ครับผมคัมรี่พรีเมียร์ครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าคู่ระหว่างเบรี่ทาวน์ทีมอันดับสี่เจอเดอะนิวเซนทีมอันดับสองนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ แปด ได้ สามสิบหก คะแนน ส่วนหลังบ้านเตะไปทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ สอง ได้ ห้าสิบสี่ คะแนนนะครับ ส่วนสถิติเวลาเจ้าบ้านเล่นในบ้านนะครับ เล่นในบ้านไปทั้งหมด สิบเอ็ด นัด ชนะไป เจ็ด นัด เสมอ สอง แพ้ สอง กดประตูไป ยี่สิบสาม ลูก เสียไปถึง สิบสอง ลูก ส่วนหลังบ้านออกนอกบ้านทั้งหมด สิบเอ็ด นัดเหมือนกัน ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง กดประตูไป สามสิบ ลูก เสียถึง เจ็ด ลูก เดอะนิวเซนเวลาออกไปเป็นทีมเยือนนะครับ เป็น เป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะมากๆนะครับ ส่วนสถิติที่พบเจอกันทั้งหมด สิบ นัดนะครับ การันตีมีทั้งหมด สอง ประตูทั้งหมด เก้า นัด ส่วนหนึ่งนัดที่ออกต่ำเนี่ยเป็นเลทของราคาลูกครึ่งนะ และบอกเลยว่าเป็นเดอะนิวเซน เดอะนิวเซนเป็นฝ่ายที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเวลาเจอกันเมื่อไหร่นะสำหรับคู่นี้ แต่ราคาวันนี้เปิดมาให้หลังบ้านมาต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดหก ให้รอง ศูนย์จุดเก้าหก ส่วนสูงเปิดมา สาม ลูกครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ สี่ ให้เสมอ สามจุดเก้าห้า และให้หลังบ้านชนะ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ ซึ่งถ้าดูจากราคาพูตรงนี้เลยนะครับ ถือว่าเจ้ามองว่าหลังบ้านมาดีนะครับ อาจจะชนะได้เลยนะครับ และราคาปัจจุบันตอนนี้ให้หลังบ้านมาต่อเป็นไหลเป็นลูกควบลูกครึ่งนะครับ จ่าย ศูนย์จุดแปดเจ็ด ให้ลองจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนราคาสูงคงที่ที่ สาม ลูก จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าหก จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดสี่ และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ ห้าจุดห้า ให้เสมอเป็น สี่จุดสี่ แล้วครับ และให้หลังบ้านมาชนะ หนึ่งจุดสี่ และ ซึ่งถ้าเราดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับ เจ้าให้ความสำคัญกับหลังบ้านเต็มตัวเลยนะครับ ว่าหลังบ้านเนี่ย ที่จะมาเปิด เกมลุกบุกใส่เจ้าบ้านอย่างเต็มที่นะครับ และอาจจะเอาสามแต้มกลับไปออกไปให้ได้เลยนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้น่าเปิดมานะ เปิดมาลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำล้นเลยนะครับ ให้ลอง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เลยนะครับ ส่วนราคาพูของเสมอครึ่งแรกเนี่ยจ่ายมา สองจุดสามห้า ให้เจ้าบ้านชนะ สี่จุดเจ็ดศูนย์ และให้หลังบ้านชนะ สองจุดศูนย์แปด และให้หลังบ้านเดอะนิวเซนเนี่ยมีเลทครึ่งลูกน้ำล้นและมีเลทปอปอมาด้วยนะครับ ในการคุมแฮนดิแคปครึ่งแรก ส่วน หก นัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ชนะ สี่ ไม่มีเสมอนะครับ แพ้ไป สอง กดไปแค่ สิบ ลูก เสียไปถึง ห้า ลูก ส่วนหลังบ้านนะครับเดอะนิวเซนชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง กดไปถึง สิบแปด ลูกและเสีย สี่ ลูก ซึ่งบอกเลยว่ามีเกมลุกที่ดีและมีเกมรับที่ดีมากๆนะครับ ถือว่าฟอร์มดุดันมากๆ ส่วนสถิติที่ผมไปดูของลีกเวียปีนี้นะ ค่าเฉลี่ยของเดอะนิวเซนนะครับ ติดอันดับสอง คิดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนเจ้าบ้านก็ติดอันดับสิบของลีกนะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกอร์สูงเต็มเวลานะ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ลักษณะของพูที่เปิดมาแบบนี้คือเจ้ามั่นใจแล้วว่าหลังบ้านไปทุบแน่นอนแล้วครับผม แต่อย่างว่าแล้วครับ โลกของโลกโลกของฟุตบอลเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดอะ เกมพลิกหมดอะ ความคิดผมนะ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ส่วนเจ็ดนัดล่าสุดเนี่ย เวลาเจ้าบ้านเนี่ย เวลา เอ่อ เวลาเบลลี่ทาวน์เนี่ย เจ็ดนัดล่าสุด เวลาเบลลี่ทาวน์เล่นในบ้านเจอเดอะนิวเซนต์นะ บอกเลยว่าเจ้าบ้านไม่เคยชนะได้เลยนะครับ ไม่เคยชนะได้เลย และการันตีมีถึงสองประตูนะ ถึงหกนัดเลยนะ ส่วนอีกหนึ่งนัดเนี่ยมันออกต่ำอยู่หนึ่งเม็ด ผมจำได้ ซึ่งถ้าเรามองจากลักษณะการจ่ายน้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้ และราคาพูมันฟ้องถึงขนาดนี้ เรื่องการทำประตูอย่างน้อยๆสองเม็ดมันมีให้เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับคู่นี้ และอีกอย่างหนึ่งเวลามันเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยมันแพ้ทางตลอดเลยนะ เบลลี่ทาวน์เนี่ย เวลาเจอเดอะนิวเซนต์เนี่ย ส่วนฟอร์มหกนัดล่าสุดของเดอะนิวเซนต์เนี่ย ผมมั่นใจนะว่ามันต้องยิงได้ เป็นกอบเป็นกำแน่นอน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ตัดสินใจแล้วครับ ไปสกอร์สูงแรกเดอะนิวเซนต์ครับผม เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับ ตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่ม แอด สี่ห้า โอ วี อาร์ แอด สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหมานะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกคนโชคดีนะครับ อ๋อ ส่วนของเมื่อคืนนะครับ บอกตรงๆเลยว่าเบเนเวนโตเล่นไม่ได้เรื่องเลยครับ โชคดีมากๆ ที่ซัสโซโลยิงนาทีที่ สี่สิบห้า สุดๆเลย ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ที่ เดอะนิวเซนต์ ครับผม สวัสดีครับ